เรียนพี่น้องสื่อมวลชน และพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับ วันนี้มีการประชุมร่วมกันของคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย นะครับ โดยมีวาระที่สำคัญคือเป็นการลงมติให้ นายศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุ และนางสาวพรพิมลธรรมสาร พ้นจากความเป็นสมาชิกพรรค นะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยผมขออนุญาตนำเรียนว่าเบื้องต้นเนี่ยเมื่อเช้านี้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา และมติของคณะกรรมการบริหารพรรค ได้พิจารณารายงานการสอบสวนวินัยและจริยธรรม ดังนี้นะครับข้อหนึ่ง กรณีของนายศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุ มีพฤติการกล่าวหาพรรค และผู้บริหารของพรรค ด้วยการแถลงต่อสื่อมวลชนหลายครั้งติดต่อกัน มีลักษณะเป็นปฏิปักษ์ต่อพรรค เป็นการทำลายภาพลักษณ์และชื่อเสียงของพรรค ก่อให้เกิดความเสียหาย ต่อพรรคอย่างร้ายแรง การกระทำดังกล่าวเป็นการ กระทำที่ฝ่าฝืนต่อข้อบังคับของพรรคเพื่อไทย พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อ สิบเก้า วงเล็บ สาม และวงเล็บ แปด ถือว่าเป็นการกระทำผิดวินัยและจริยธรรมของการเป็นสมาชิกพรรคตามข้อบังคับข้อ หนึ่งร้อยสิบสาม วงเล็บ สาม และวงเล็บ ห้า จึงเห็นชอบด้วยมติเอกฉันท์ ให้ลงโทษนายศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุด้วยการให้พ้นจากสมาชิกภาพตามข้อบังคับพรรคข้อที่ หนึ่งร้อยสิบแปด วงเล็บ สี่ ตามความเห็นของคณะกรรมการวินัยและจริยธรรม กรณีที่สอง กรณีนางสาวพรพิมลธรรมสาร มีพฤติการฝักใฝ่พรรคการเมือง อื่น ไม่ยึดมั่นในเจตนารมณ์และอุดมการณ์ของพรรค อีกทั้งเป็นการกระทำผิดซ้ำสองในพฤติการเดียวกัน ซึ่งพรรคได้เคยมีมติลงโทษไปแล้ว ตามคำสั่งพรรคเพื่อไทยที่ ศูนย์ศูนย์สี่ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งการฝักใฝ่พรรคการเมืองอื่นของนางสาวพรพิมลธรรมสารนั้น ถือได้เป็นการฝ่าฝืนข้อบังคับของพรรคเพื่อไทย พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อ สิบเก้า วงเล็บ สาม และวงเล็บ เจ็ด และถือเป็นการกระทำผิดวินัยและจริยธรรมการเป็นสมาชิกตามข้อบังคับพรรคข้อ หนึ่งร้อยสิบสาม วงเล็บ สาม วงเล็บ สอง และวงเล็บ สิบสอง จึงเห็นชอบด้วยมติเอกฉันท์ให้ลงโทษนางสาวพรพิมลธรรมสารด้วยการให้พ้นจากสมาชิกภาพ ตามข้อบังคับพรรคข้อ หนึ่งร้อยสิบแปด วงเล็บ สี่ ตามความเห็นชอบของคณะกรรมการวินัยและจริยธรรมนี่คือเอกสารที่เป็นมติของคณะกรรมาธิการ ขอโทษนะเป็นกรรมการบริหารนะครับเมื่อเช้านี้ในการประชุมช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับหลังจากที่มีมติแล้ว นะครับจากผลของมติดังกล่าว ก็ได้มีการประชุมร่วมกันเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาที่ผ่านมาเป็นการประชุมร่วมกันของคณะกรรมการบริหารและสสของพรรคเพื่อไทย นะครับ โดยในการประชุมครั้งนี้ มีจำนวน คณะกรรมการบริหารรวมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยนี่หนึ่งร้อยสี่สิบสามคน มาใช้สิทธิ์ ออกเสียงหนึ่งร้อยสามสิบห้าคน ตามข้อบังคับของพรรคเพื่อไทยต้องใช้คะแนนสามในสี่ นะครับสามในสี่ของจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนก็คือหนึ่งร้อยแปดคนนะครับ โดยมีผลการลงคะแนนดังนี้ กรณีนายสรัญวุฒิ สรัญเกต เห็นด้วย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคน ไม่เห็นด้วยสองคน บัตรเสียสองคน นะครับ กรณี นางสาวพรพิมลธรรมสาร เห็นด้วย หนึ่งร้อยสามสิบสี่คน ไม่เห็นด้วยหนึ่งคน ผมเรียนขยายความเพิ่มเติมนะครับคำว่าเห็นด้วยก็คือ เห็นด้วย ตามมติของคณะกรรมการบริหารที่มีมติให้ ขับให้พ้นจากความเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย นะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือว่าเมื่อใช้มติสามในสี่ ก็คือคะแนนขั้นต่ำต้องได้หนึ่งร้อยแปด คะแนน หรือหนึ่งร้อยแปดคนนะครับ แต่นายสรัญวุฒิ มีผู้ลง คะแนนเห็นด้วยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คุณพรพิมล มีผู้ลงคะแนนเห็นด้วยหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ดังนั้น นะครับ จึงถือว่ามีมติให้ทั้งสองท่าน พ้นจากสมาชิกภาพการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย นะครับ และผลของการลงมติในครั้งนี้ นะครับเป็นไปตามข้อบังคับโดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ซึ่งหลังจากการลงคะแนนในวันนี้แล้วพรรคจะแจ้ง แจ้งให้ทั้งสองท่านได้รับทราบมติ ในวันนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วพรรคยังได้แจ้งไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อให้ทราบนะครับ ซึ่งทั้งสองท่านนั้นสามารถที่จะหาพรรคใหม่ สังกัดได้ภายในสามสิบวัน